กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในช่องชนาพาเล่นการ์ดอยู่กับผมคนเดิมนะครับ ชนะวันนี้เราจะมา รีวิว กล่องของ CD vcd-05 นะ เป็นกล่องชุด 69 ซื้อกล่องเดียวเล่นได้เลยนะครับ เป็นของ Shadow Paladin แกะเข้ามาข้างในก็จะมีสนาม แล้วก็ ชื่ออะไรเนี่ย อ่ะ แล้วก็มี ชุด deck นะ เปิดมาใบแรกจะเป็นใบฟอยล์ที่เขาให้มานะครับ เป็น Buster Dark text คือเมื่อลงสนาม counter blast ให้คู่แข่งยิง rear ตัวเองทิ้งหนึ่งใบ แล้วก็ skill เมื่ออยู่ช่อง van ถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard เลยสักใบ ทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบ ได้การ์ดนี้จะบวกหนึ่งนะครับ ก็คือได้เพิ่มหนึ่ง การ์ดนี้สามารถใส่ใน Royal Paladin ได้ด้วย เป็น text retexte มาใหม่นะ กล่องนี้ก็จะ retexte มาให้ ก็จะให้มาสองใบนะ อีกใบหนึ่งอยู่นี่ แล้วก็ต่อมานะก็จะเป็น Phantom Buster Dragon Buster Dragon ใบนี้นะก็จะมี skill Counter Blast retire rear ของตัวเองสามใบ เพื่อที่จะได้ คี คู่แข่งจะต้อง retire rear ตัวเองทิ้งสอง สามใบนะ อ่ะ คือเรา retire สามฝั่งศัตรูก็ต้อง retire สามนะ แล้วก็การนี้จะได้บวก power 15,000กับอีกหนึ่ง critical ด้วย เป็นเทคกดซ้ำได้เรื่อยนะ เอ้ยกล้องไม่โฟกัสโทษทีนะครับ แล้วก็ถ้าคู่แข่งมีสี่ dam หรือต่ำกว่า แล้วก็ rear guard ของคู่แข่ง ไม่มี rear guard ถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard ในสนาม dam คู่แข่งมีสี่ใบหรือต่ำกว่า แล้วก็ทำการ soul blast การ์ดเกรดสามจากใน soul หนึ่งใบก็คือ ถ้าเรามีเกรดสามใน soul soul blast ทิ้งนะ ก็สร้างความเสียหายใส่คู่แข่งหนึ่งหน่วย ก็คือเป็นการสร้าง damage check คู่แข่งหนึ่งครั้งนั่นเอง เป็นการทำ damage เสริมนะ ต่อมาก็ใบนี้นะ Dark Metal Dragon นะ เป็นไซส์สามกัน อันนี้ให้มาอย่างละสอง ก็ deck นี้ส่วนใหญ่ก็ เดี๋ยวผมจะบอกเอาแล้วกันว่าการ์ดใบไหนเขาให้มากี่ใบ แต่ก็ไม่โฟกัสอีกแล้ว Dark Metal Dragon นะ ก็จะคือ skill ก็คือหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn counter blast retire rear guard ตัวอื่นในสนามเราหนึ่งใบ ค้นหาการ์ดพลัง 9,000หรือเปล่าวะเนี่ย ค้นหาการ์ด ที่มีพลัง 9,000 จากกองหนึ่งใบลงมา ในช่อง rear guard แล้วก็สับกองการ์ดนะ คู่แข่งเลือก retire rear หนึ่งใบ จนจบ turn นั้น unit ที่ถูก call อ๋อ แป๊บนึงนะ Skill เมื่อจบ turn นะครับ ก็ retire unit ที่กระโดดออกมาจาก skill ใบนี้ ใส่2จริงๆให้มาแค่2แหละ ต่อมาใบนี้นะ นักเวทแห่งความมืด เทเบตครา skill ก็คือ soul blast 1เปิดดูการ์ดใบบนสุดจากกอง ลงมาช่อง rear guard unit นั้นจะได้รับพลังบวก 5,000 จนจบ turn เมื่อจบ turn retire unit นั้นนะ เป็นการ์ด call ลงมาและ retire โอ้ย ขอโทษนะท่านผู้ชม ช่วงนี้อากาศแปรปรวนไม่ค่อยสบาย แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น unit เกรด2นะ ก็มีบัตเตอร์ดาร์กแล้ว1ใบ ต่อมาก็ เกตครีปดากอนนะ ในการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี ถ้ามี rear guard พลัง 5,000 อยู่ ในช่อง rear การนี้ได้ buff อีก 10,000 นะ ก็จะเป็นการ buff เวลามีตัวพลัง 5,000 ยืนอยู่ 5,000 ก็มีพวกนี้นะ หลังๆนี่ เดี๋ยวหลังๆผมจะบอกค่าพลังแล้วกันว่า ตัวไหนพลังเท่าไหร่ ต่อมาเป็นบัตเตอร์เลเปียนะ บัตเตอร์เลเปียนี่ก็จะ มี skill นะ เมื่อ unit เป็น skill rear เมื่อ unit นี้ตี vanguard เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard ถ้ามี Blaster ใบอื่นในสนาม ถ้ามี Blaster ในสนาม ของเรา3ใบหรือมากกว่า unit นี้ buff 5,000 จนจบการต่อสู้ เมื่อ unit นี้โจมตีฮิตนะทำการ counter blast 1คู่แข่ง retire rear ของตัวเอง1ใบ ใบนี้ให้มา2ต่อมานะก็ ใบนี้เป็นการ ride text นะ แต่ shield 10,000 เกรด2 ride text shield 10,000ไอพวกนี้จะพลังเยอะกว่าชาวบ้านนิดหน่อย แล้วก็ มี shield ที่หนากว่าชาวบ้านนะ เป็นการ์ดประกัน ต่อมานะเป็น Blaster Decker นะ skill Blaster Decker คือเมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard หรือ เรา boost ให้ unit ที่ตี hit vanguard นะ กระโดด unit นี้เข้าสู่ soul เลือก rear 1ใบนะทำการ retire อันนี้คู่แข่งจะได้เป็นคนเลือกนะ ต่อมาก็ Blaster Javelin นะ skill เมื่อลงสนาม ถ้าคุณมี rear guard เกรด1หรือต่ำกว่าใบอื่นในสนาม counter blast จั่วการ์ด1ใบ unit นี้บวก 3,000 แค่นั้นแหละ ต่อมาก็จะเป็นการ์ดที่พลัง 5,000 หรือต่ำกว่าแล้ว อันนี้ก็จะเป็น Deck Armor Dragon skill คือเมื่อ unit นี้โจมตีนะ soul blast retire unit นี้ ในการต่อสู้นั้น ในขณะที่คู่แข่งจะ call การ์ดมากันจากในมือ ถ้าไม่ call 2ใบหรือมากกว่าจะไม่สามารถกันได้ เป็นการ์ดกันการป้องกันของ ฝ่ายตรงข้าม เอ้ย น้ำมูกไหลไม่หยุดเลย ไฟฟอร์สดากอนนะ skill มีอย่างเดียว เป็นพลัง 5,000 นะ retire unit นี้ แจก unit 2ใบ buff 10,000 นะ โอเค แค่นั้นแหละ ต่อมานะก็เป็น ใบ PG PG Tech ก็ไม่มีอะไรนะ เป็น PG ธรรมดาเลย ต่อมาก็ตัวเริ่ม deck นี้ก็จะให้คีมา8 ดอ4 ฮิว4ปกตินะ แล้วก็จะให้ force 1มา3 force 2มา3แล้วก็จะมี quick shield นะ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะ ก็จะเป็น deck CD-05 นะ ถ้า เป็นประโยชน์ได้กับทุกท่านที่ดูคลิปนี้ก็จะเป็นการดีมาก ก็ขอบคุณนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับ